สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันเสาร์ที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ และสวัสดีคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 FM 102.25 MHz ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ DMC News หรือว่าส่งกิจกรรมงานบุญมาได้นะคะที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ มากันที่ข่าวแรกนะคะ กองชุมชนสัมพันธ์สำนักเผยแผ่จัดคาราวานเชิญชวนชาวปทุมธานีมาร่วมโปรยดอกดาวโรยต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,131 รูปค่ะ โดยพระอาจารย์ประทีปกตทีโป หัวหน้ากองชุมชนสัมพันธ์สำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายได้มอบธรรมวุฒิแก่อาสาสมัครจักรพรรดิดาวรวย เพื่อนำไปทำหน้าที่เชิญชวนผู้มีบุญในจังหวัดปทุมธานี มาร่วมโปรยดอกดาวรวยต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่ง 1,131 รูปปีที่ 5 นอกจากนี้กัลยาณมิตรสมโชคพันวิริยรัตน์ได้แนะแนวทางในการทำหน้าที่ให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มพร้อมทั้งอธิบายให้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมธรรมยาตราที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 31 มกราคม 2559 ทั้งนี้พระอาจารย์ประทีปกตทีโปได้ให้โอวาทและนำอาสาสมัครจักรพรรดิดาวรวยปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์พร้อมทั้งให้กำลังใจในการทำหน้าที่อย่างถูกหลักวิชาตามด้วยอาสาสมัครจักรพรรดิดาวรวยได้ตั้งขบวนคาราวานพร้อมถือป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมธรรมยาตราด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่านที่ได้ออกมาทำหน้าที่สำคัญในครั้งนี้โดยมีรถจอ LED นำหน้าขบวนค่ะ ทางด้านของพุทธบุตรธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่งจำนวน 1,131 รูปได้เริ่มธรรมยาตราขึ้นแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ การประกาศคุณของมหาปูชนียาจารย์ผู้มีพระคุณอันไม่มีประมาณของโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่งได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อช่วงเช้าในวันที่ 2 มกราคม ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นสถานที่ขยายวิชาธรรมกายไปสู่ใจประชาชนทั่วโลก ซึ่งในวันนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกอาทิ ประชาชนจากบรูไน เมียนมา เดินทางมาร่วมต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทาง โดยจุดเริ่มต้นของวันนี้ของพุทธบุตรธรรมยาตรา เริ่มจากมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานเดินนำพุทธบุตรธรรมยาตรา ผ่านสภาธรรมกายสากล มุ่งหน้าสู่มหารัตนวิหารคต เพื่อทำการเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์จากนั้นพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ ได้เดินทางไปยังอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ณ โลตัสแลนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี
มีความสุขมากค่ะ คือแบบว่าอยากจะให้มาโปรยดาวเรือง กันมากๆ เพราะว่าได้บำรุงพระพุทธศาสนาของเรา เพราะว่า มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ที่จะเห็นแบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็นแบบว่ายังไงอ่ะ บอกแทบจะไม่ถูกล่ะ ว่าเห็นพระเยอะๆแล้วมีความสุขขนาดไหน เพราะเราชาวพุทธนะคะ แล้วเราก็แบบอยากจะให้ศาสนาของเราเนี่ย พูดกันจริงๆแล้วอยากให้เป็นศาสนาประจำชาติของเราเลย จะได้ปลื้มโปรยดาวรวยนี่มันเป็นสุดยอดของชีวิตของเราแล้ว ไม่มีที่ไหนทำได้เท่ากับ ที่วัดธรรมกายเลยพูดกันตรงๆเลย เพราะวัดธรรมกายเนี่ย <laughs> ทำให้ฉันปลื้มมาก ไปที่ไหนก็ความสุขก็มี แต่ว่ามันมี แต่ที่นี่มีมากที่สุด ทำให้ปลื้มมากที่สุด ขอให้มากันเถอะนะคะ มาช่วยกันมาบำรุงศาสนาพุทธของเราค่ะ
ในประเทศพม่าไม่เคยเจอแบบนี้ครับ แต่เรามาถึงวันนี้แต่เจอ ดีใจมากครับ คนที่อยู่ในบ้านถ้าเจอแบบนี้พระเยอะใน วัดธรรมกายครับ คนมอญและคนเมียนมามาได้ทั้งหมดครับ เชิญทุกคนครับ
เรารู้สึกแบบมากๆเลยอะพูดไม่ถูกเราอยู่ตลาดไทยมาตั้ง15 ปีเราอย่ามาจริงๆแล้วไม่มีคนชนมาพอพี่จูนี้ไปชนแล้วเราดีใจมากๆนะหนูดีใจดีใจจริงๆหนูอยามาต้องนานสองนานแล้วแต่ไม่มีคนเรียกมาเนี่ยหนูขอบคุณมากๆค่ะพี่จูเขาเรียกเรามาดีใจปลื้มมากๆเลยอะค่ะ
สำหรับกำหนดการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่ง ในวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2559 พุทธบุตรธรรมยาตราจะออกเดินทางจากอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ไปพัฒนาวัด 3 แห่ง อันได้แก่ วัดบ่อทอง จังหวัดปทุมธานี วัดตรีภาราสีมาเขต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดศิลามูล จังหวัดนครปฐม โอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมบุญกับพิธีถวายสังฆทาน กองทุนธรรมยาตรา และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 หรือค้นหาข้อมูลได้ที่ www.dmc.tv ค่ะ และทางด้านของกิจกรรมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดธุดงค์ปีใหม่สวดมนต์ข้ามปี และพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เพื่อต้อนรับปีใหม่ 2559 ค่ะ ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก เดินทางมาถือธุดงควัตรเพื่อสืบสานประเพณีตามแบบอย่างของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยเปิดโอกาสให้ตนเองได้มาศึกษาและปฏิบัติธรรมร่วมกันในช่วงวันสิ้นปี จนถึงวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเมื่อถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทุกท่านได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี โดยมีพระครูสมุนรงค์ทันตจิตโต พระอาจารย์กองปฏิบัติธรรมพิเศษเป็นประธานสงฆ์นำสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งอธิษฐานจิตเพื่อปิดงบบุญของปี ด้วยการทำใจให้ผ่องใส เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปิดงบบุญในพุทธศักราชใหม่ให้กับตนเอง ด้วยการตักบาตรพระ 2,000 กว่ารูป โดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศภูเบศชานาพินโย รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์และมีกัลยาณมิตรอธิราชพันธเสนกัลยาณมิตรพรพัทราพันธเสนเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ช่วงสายทุกท่านได้ร่วมประกอบกิจกรรมงานบุญบูชาข้าวพระ ปฏิบัติธรรม และรับโอวาทจากพระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ว่าปีนี้ให้สร้างบารมีให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา แม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ตาม อย่าไปวิตกกังวล ให้สร้างบารมีต่อไป และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ การทำกาย วาจา ใจให้ใสบริสุทธิ์ คิดดี พูดดี และก็ทำดี นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำพรจากคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง มากล่าวให้ฟังว่า ลูกหลานทุกคนตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดี ทำจิตใจให้เหมือนกับชาวสวรรค์ ที่ปลื้มปิติในผลบุญทุกอนุวินาที ทำให้ทุกท่านปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง และมีความพร้อมที่จะปิดงบบุญใหม่ด้วยการสั่งสมบุญให้เต็มที่ในพุทธศักราช 2559 นี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้จัดตักบาตรพระภิกษุ 227 รูป ณ มะลิแลนด์แดนปลูกมะลิลาค่ะ ณ บริเวณมะลิแลนด์แดนปลูกมะลิลาสวนไม้ 14 ไร่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร 227 รูปขึ้น ครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโพ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรมงคลจิรพัฒนกุล เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งภายในงานพุทธศาสนิกชนได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ทั้งนี้ภายในงานได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายดอกดาวรวย พิธีกล่าวคำถวายเครื่องกระจายเสียง พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายถนน พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต สำหรับการจัดตักบาตรในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2559 และเพื่อความเป็นสิริมงคล การทำบุญตักบาตรในวันนี้จะส่งผลบุญในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีหน้าที่ดีขึ้นให้กับทุกท่าน สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญกับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ ในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งจะนำไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ 324 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และทางด้านของสมาคมสมาธิเพื่อพัฒนาศีลธรรมโลกนะคะ ก็จะจัดพิธีตักบาตรพระขึ้น 1,199 รูปครั้งที่ 8 ณ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยในวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ทางสมาคมสมาธิเพื่อการพัฒนาศีลธรรมโลก ร่วมกับเมืองพัทยาวัดพระธรรมกายและผู้นำบุญในจังหวัดชลบุรี ได้จัดพิธีตักบาตรพระ 1,199 รูปขึ้น ณ บริเวณริมชายหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสครบรอบ 102 ปี โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพชลธารมุนี เจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเป็นประธานสงฆ์ คุณวรรณภาวันศรีหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศสำนักการศึกษาสังกัดเมืองพัทยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาสกัลยาณมิตรจำลองทัพสุวรรณผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงาน ซึ่งภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พร้อมกันนี้คณะกรรมการจัดงานได้มอบป้ายข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยผ่านทางผู้แทนสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งการทำบุญตักบาตรในปีนี้เป็นไปด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่าน และได้รับความสนใจจากชาวพัทยา พร้อมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เดินทางมาร่วมในพิธีตักบาตรดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้การจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เพื่อสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธ ให้สืบทอดไปยังรุ่นลูก รุ่นหลานต่อไปในอนาคต ตามโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย และเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล และจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิต และที่สำคัญการจัดตักบาตรครั้งนี้ ก็เพื่อรวมพลังชาวพัทยาส่งกำลังใจไปยังพุทธบุตร 323 วัด ประชาชน คุณครู นักเรียนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 12 ปี และเป็นกำลังใจให้กับทหารตำรวจที่รักษาความสงบในพื้นที่ให้กับผู้บริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ
สิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก และสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับภาพลักษณ์เมืองพัทยา ก็คือการได้มีการทำบุญตักบาตรพระถึง 1,199 รูปที่บริเวณถนนชายหาดเมืองพัทยาค่ะ เราจัดกันมาแล้ว 8 หนนะคะ แต่ทุกครั้งนั้นเราจะจัดที่ถนนพัทยาเหนือ แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้จัดที่ชายหาดพัทยา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราเห็นพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนมากมายค่ะ ที่มาร่วมกันทำบุญตักบาตรถึงแม้ว่าในอีกมุมหนึ่งนั้นหลายหลายคนอาจจะกล่าวขานถึงเมืองพัทยาในแง่มุมในภาพลบ แต่วันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่าสภาพเมืองจะเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างไรก็ตาม แต่หัวใจของพี่น้องชาวเมืองพัทยาก็ยังเป็นพุทธศาสนิกชนกันอยู่ สิ่งที่เราทำในวันนี้นะคะ เรามั่นใจทีเดียวค่ะว่ามันทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง และมีผลต่อการท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะคะ ดูง่ายๆว่าพอมีการตักบาตรก็มีการจับจ่ายของใส่บาตรแค่นี้ก็เศรษฐกิจเราก็ได้หมุนเวียนกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
จากวันนี้ได้มีพระสงฆ์นิกรชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับน่าปลื้มปิติที่มาร่วมงานไม่น้อยกว่า 2-3 หมื่นคนเลยครับที่บรรยากาศที่ผมเห็นในวันนี้ และได้บำเพ็ญกุศล เจริญสติตั้งจิตภาวนาอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ ซึ่งรู้สึกเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เราจะเห็นได้แต่ นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่ผมว่าจะเป็นที่ตักบาตรที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ด้วยชายหาดเราที่มีความยาว 4 กิโลเมตรในครั้งนี้นะครับ
โดยในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมงานบุญที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่วัดพระธรรมกายดีซีได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชและวัดพระธรรมกายชิคาโกจัดกิจกรรมอบรมเยาวชน จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายดีซีได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ พิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.ด้วยการปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นการประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุริพรสุขจรัสและกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์เป็นประธานนำกล่าวต่อด้วยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลที่จัดเตรียมมาอย่างประณีตแด่พระภิกษุสงฆ์ สำหรับกิจกรรมภาคบ่ายเริ่มขึ้นในเวลา 13 นาฬิกา พระอาจารย์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นประกอบพิธีถวายคิลานะเภสัชสำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรรวินชินวงศ์และกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายคิลานะเภสัชแด่พระภิกษุสงฆ์หลังจากนั้นพระมหาสุภวัฒน์เมธิโกได้บรรยายธรรมเรื่องการทำหน้าที่กัลยาณมิตรในต่างแดนนับเป็นความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เดินทางมาเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้ และระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายชิคาโกได้จัดอบรมเยาวชนระหว่างปิดเทอมภาคฤดูหนาว Leadership Camp โดยมีเยาวชนอายุตั้งแต่ 10 ปีถึง 16 ปีให้ความสนใจเข้าอบรม ตลอดการจัดกิจกรรมเยาวชนได้มีการรักษาศีล 8 สำหรับหลักสูตรการอบรมได้แก่เรื่องของการฝึกสมาธิ เรื่องกฎแห่งกรรม วัฒนธรรมชาวพุทธ ความดีสากล 5 ประการ และ 5 ห้องชีวิต การจัดพับเก็บ การทำความสะอาดทั้ง 5 ห้องชีวิต ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน ห้องแต่งตัว และห้องทำงาน นอกจากนี้ยังมีการอาราธนาศีลและร่วมกันรับงานบุญประจำวันอาทิตย์ ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมวาดภาพบนเสื้อและดูละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่อง รักแลกพบ และระดมสมองในการนำ 5 ห้องชีวิตไปใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งได้มีการประเมินในการทำกิจกรรม 5 ห้องชีวิตอีกด้วย และเยาวชนที่เข้ารับการอบรมยังได้วาดรูปมหาธรรมกายเจดีย์จากการอบรมในครั้งนี้เยาวชนต่างรู้สึกมีความสุข ได้รับความรู้จากการเรียนรู้ธรรมะ และเกิดความสนุกสนานอันเลิศเบิกบาน อีกทั้งยังได้รับความอบอุ่นจากพี่ๆ และตั้งใจจะมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไป
ช่วงนี้ก็หมดเวลาของ DMC News ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสุชาดาทองมาลัย พร้อมด้วยทีมงาน DMC News ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชม DMC และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศทั่วโลก วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ คำคำนี้สำหรับคนทั่วๆไป รู้สึกว่าเป็นคำธรรมดาจะไม่มีความหมาย แต่ถ้าสำหรับนักสั่งสมบุญนักสร้างบารมีแล้ว คำนี้ย่อมมีความหมาย เพราะผู้ที่เกิดมาเป็นพุทธศาสนิกชนนั้น ย่อมทราบและเข้าใจดี ถึงการที่เราได้เกิดมาเป็นผู้ได้โอกาสในการมาสั่งสมบุญในการมาสร้างบารมี นี่คือเป้าหมายของชีวิตมนุษย์ทุกคน พุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน จึงตั้งใจที่จะสั่งสมบุญทำทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนา เพื่อที่จะสั่งสมบุญและสร้างบารมี ไปให้ยังถึงที่สุดจุดหมายปลายทางของชีวิต และที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่ ได้โอกาสได้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังแล้วไม่ได้ฟังผ่าน ฟังแล้วเข้าไปอยู่ในใจ ฟังแล้วก็ทำตาม เป็นผู้ไม่ประมาท ชีวิตที่เราเกิดมามันสั้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเร่งสั่งสมบุญสร้างบารมี 1. คือทบทวนบุญตลอดทั้งปีที่ตัวเองได้ทำ 2. บุญไหนที่ยังไม่ได้ทำ ชาวพุทธพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะเร่งทำบุญนั้น เพราะว่า สิ่งดีๆโอกาสดีๆเหล่านี้ ไม่ใช่ว่ามีกันปีละครั้ง แต่โอกาสที่จะได้สั่งสมบุญนั้นมีหลายๆครั้งต่อปี ก็ในวาระโอกาสดีๆขึ้นปีใหม่ที่ชาวโลกหรือคนทั้งหลาย ที่ ได้เฉลิมฉลองกัน อาตมาภาพเองก็ขออวยพรให้ชาวพุทธ ที่มีความสนุกสนานในการสั่งสมบุญสร้างบารมี และรู้เป้าหมายชีวิต ก็ขอให้โชคดีมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดในการสั่งสมบุญในการสร้างบารมีก็ขอให้ทำได้ง่ายทำให้สำเร็จ และก็ขอให้มีความสุขให้มีความสนุกสนาน ในการสั่งสมบุญสร้างบารมีร่ำรวยบุญร่ำรวยบารมี มีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสมบัติจักรพรรดิใช้จ่ายสร้างบารมี กันอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นและก็ขอให้เข้าถึงธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันได้ง่ายๆจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร